มาแล้วครับพฤหัสที่ 29 ครับ อย่างที่รอคอยครับ เขาว่าจะ TOTS จะมานะครับ ไปดูกันเลยครับ รับรางวัลอะไรครับ ฟุตบอลคือกีฬาสำหรับคุณนะครับ ไปเลยครับ รับรางวัลครับ มาครับ มีอะไรครับ อ๋อ นี่เลยครับ ฟุตบอลคือ อ๋อ แจกชุดนะครับ โอ้โห ชุดใหม่อย่างสวยนะครับ แล้วก็รับเพชรไปเลยนะครับ ฟืบ 600 เพชรนะครับ โอ้ย โอ้โห อะไรครับ Star Pass อัปเกรดโอ้ย นี่ไงครับริเบอรี่มาแล้วปิดไปก่อนเลยครับ เราไม่ได้สาย Star Pass ครับ โอ้โห อะไรครับ โอ้ย โบนัสครั้งแรก ซื้อครั้งแรกนะครับ นี่ครับ รับเลยครับ TOTS 91 นะครับ มาแล้วครับ ไปดูนะครับ ได้ตัวอะไรครับ โอ้โหคลูสนะครับ หรือเปล่าครับ RB 91 ครับ โอ้โห มาแล้วครับ หน้าตา TOTS อย่างสวยครับ จูดเบลลิงแฮมนะครับ ไปดูครับ อีเวนต์ใหม่มาด้วยหรือเปล่าครับ มาจริงครับ นี่ครับ อีเวนต์ Team of Season นะครับ นี่ครับ มาจริง ๆ นะครับ วันที่ 29 ครับ นี่ครับ Star Pass ครับ หน้าหลักนะครับ มี Star Pass มาเลยนะครับ สุดท้ายครับเราจะได้ริเบอรี่นะครับ เล่นไปจนครบเท่าไหร่เลยครับ 60 นะครับ ไปกันต่อครับ นี่ครับ เห็น spoil กันไปเยอะแล้วนะครับ นี่ครับ คืออะไรครับ อุ่นเครื่องประจำวันนะครับ เล่นแมตช์เกม skill นะครับ แล้วก็เล่นไปแล้วก็ไต่ไปครับ เอาแต้มมาแลกมั้งครับนี่หนึ่งทีนะครับ10ทีนะครับ นี่นะครับ แล้วไปรับที่ตรงไหนก่อนเนี่ยครับ โอ้โห แล้วก็นี่ครับ มาแล้วครับวีเอล่านะครับ ไปดูครับพรีเมียร์ลีกครับ อ๋อ นี่ครับ อันนี้น่าจะเล่นได้ทุกวันนะครับ เป็นเกม skill ครับ แล้วก็สะสมแต้มนะครับ สะสมแต้มให้ครบ50แล้วก็มารับนะครับ ดูโฆษณาก็ได้นะครับ TOTS นะครับ แล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ปลดล็อกไปครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ที่8ก็น่าจะเป็นในนี่นะครับ เลือกได้3ตัวนะครับ จะเอาใครครับ ไมนูมัชเช หรือว่าโบเว่นนะครับ ไปดูกันต่อครับ ตรงไอคอนนะครับ โอ้นี่ไอคอนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นให้แข่งกับคนไหมครับ ไหนลองกดเริ่มหน่อยครับ กดเริ่ม โอ้โห นี่ครับ โอ้ให้เล่นได้20ครั้งนะครับ ชนะจะได้12แต้มนะครับ head to head ครับ แล้วก็ดวลตัวต่อตัวนะครับ ได้8นะครับ เล่นกับคอมได้4นะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆครับ แล้วก็มาเปิด โอ้นี่ไงโอ้โห แต้มแต่ละอันนี่ก็ต้องน่าจะซื้อให้ครบ9อันนะครับ ถึงจะปลดล็อกได้มั้งครับ แล้วดูโฆษณาก็ได้อีก5นะครับ ดูได้กี่ครั้งครับ ดูได้ครั้งเดียวนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ต้องเปิดให้ครบให้หมดนะครับ นั่นแหละครับ ถึงจะ9ครั้งถึงจะได้เลือกนะครับ รางวัล TOTS Icon นะครับ นี่ครับมี 3 อันเลยครับ ให้เราเล่นกันนะครับ ไปต่อครับไปดูสนามแข่ง TOTS นะครับ นี่ครับ อันนี้เอาพลังงานฟรีก่อนครับ วันหนึ่งได้ 3 ครั้งนะครับ นี่ครับ เราก็มาเลือกเล่นครับ ผมแนะนำให้เล่นอันนี้ดีกว่าครับ แข่งตัวต่อตัวนะครับ ชนะได้ 20 เสมอได้ 10 น่าจะเก็บแต้มได้เยอะสุดนะครับ แล้วก็เอามาแลกกันนะครับ 300 แลกมัดเชก็ได้นะครับ หรือว่าจะมาเปิดแพ็ค 92 ถึง 99 นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ แจกยับยับไปเลยครับ แล้วก็ทำครบเป้าหมายนะครับ 30 ครั้งชนะ 30 ครั้งมาเลือก 3 ตัวนี้ได้นะครับ จะเอาใครครับ ระหว่าง มูจิสคาเมลิโนแล้วก็โรเมโลนะครับ เอาไปดูกันต่อไปครับ อันสุดท้ายครับ UTOTS นะครับ UTOTS ยังไม่มาครับอีก 24 วันนะครับ น่าจะเป็นการอัปเดต TOTS เป็น UTOTS นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อไปครับ จะมีอะไรเพิ่มครับ ไปดูอันอื่นต่อครับ ไปดูภารกิจหน่อยครับ ภารกิจประจำวันนะครับ อันนี้ก็อ๋อ นี่เขาเปลี่ยนใหม่ให้เป็นเกี่ยวกับ TOTS เลยนะครับสำหรับรางวัลประจำวันกับประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็นี่ดีกว่า quest หลักของ TOTS เล่น challenge 15 นัดนะครับ ได้แสนนะครับ อุ่นเครื่องประจำวัน 20 ครั้งได้ 200 เพชรนะครับ ชนะคู่แข่งดิวิชั่น 15 แมตช์แสนหนึ่งครับ แล้วก็เปิดแพ็คฟรีรับแพ็คฟรี 15 แพ็ค 15 ครั้งนะครับ login ประจำวัน 20 ครั้งนะครับ ผลสุดท้ายก็แจกมัดเชนะครับ ไปดูอันอื่นกันต่อครับ ดูร้านค้าครับ ร้านค้านี่ครับ แพ็คนะครับ มาเปิดมีให้เปิดนะไปเปิดด้วยครับ มีแพ็คฟรีครับ นี่ครับ แพ็คฟรีครับ มีเพชรนะครับ ไปดูกันด้วยครับ ดูแลกเปลี่ยนหน่อยครับ แลกเปลี่ยนมีมัดเชมาให้แลกแล้วครับ แล้วก็มี 90 ถึง 93 นะครับ นี่ครับ ขายไม่ได้นะครับ TOTS 94 ถึง 98 ขายไม่ได้อีกแล้วครับ แล้วก็อันนี้ขายได้ครับ 94 ถึง 99 นะครับ ใช้นักเตะ 94 ถึง 97 ครับ น่าจัดนะครับ อันนี้ ไปแลกกันได้นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ เซนทูเรียลก็ยังมีอยู่นะครับ มีอะไรอีกไหมครับ ดูตลาดหน่อยดีกว่าครับ ตลาดนักเตะนะครับ โปรแกรม TOTS Team of Season มาแล้วครับ นี่ครับ ฮาแลนด์ โมดิก ดีแคนไลท์ ฟันได ซาลิบาอย่างที่ spoil ไปนะครับ ใครชอบตัวไหนไปจัดกันได้นะครับ ตำนานหน่อยดีกว่าครับ เวียร่า นี่ตำนานตัวแรกครับ 99 โอ้โห 500 ล้านเลยครับ ดันคิด 140 ล้านนะครับ แล้วก็มีอีกตัวง่ายเป็นคาวันอะไรวะ ลืมชื่ออีกแล้ว โอเคครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปเล่นกันได้นะครับ โอเคครับ ผมครับ